อุ้ยโทษครับโอ้เก็บสาย
ถือไหมฮะอ๋อ
พร้อมนะคะ อ่ะที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆต้องบอกว่าเกิดมาจากแรงบันดาลใจของ ทั้ง 4 ผู้กำกับนะคะที่สร้างภาพยนตร์ขึ้นมา 4 เรื่อง แล้วก็มาจากบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้ง 4 เพลงด้วยกันค่ะ ก็เป็นจริงๆแล้วมีการจัด ภาพยนตร์เรื่องนี้มาตอนกลางปีแล้ว
ครับ
แล้วก็นี่คือกลับมาอีกครั้งแล้ว พวกเราทั้ง 5 คนได้รับโอกาสที่ดีมากๆค่ะ ที่ได้ร้องประชาสัมพันธ์ในส่วนของเพลงพระราชนิพนธ์เป็นเมดเล่ค่ะ
คนรู้สึกไงกันบ้างครับ
รู้สึกยังไงคะ
โอ้ดีใจมากครับ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วมาเป็นเกียรติอะเพราะว่าบทเพลงพระนิพนธ์ถือเป็นบทเพลงที่มีคุณค่า แล้วเราได้เป็นส่วนของการถ่ายทอดแรงบันดาลใจดีๆจากเพลงเหล่านี้เนี่ยไปสู่คุณผู้ชมนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจมากครับ
ก็ภาคภูมิใจครับ รู้สึกว่า เราเยาวชนคนหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นเด็กบ้านๆคนหนึ่งที่ฟังบทเพลงพระราชนิพนธ์มาวันนี้ได้เป็นตัวแทนมาร้องเพลงพระราชนิพนธ์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับวัยรุ่นด้วยกันสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนที่อาจจะท้ออยู่หรือว่าเกิดปัญหาอะไรกับชีวิตด้วยบทเพลงเหล่านี้เนี่ยสร้างแรงบันดาลใจให้มากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าวันนี้ดีใจมากๆที่ได้ร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านทรงทำขึ้นมาแล้วเรา คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรักประชาชนคนไทยทุกคนแล้วเราอ่ะได้ถ่ายทอดเพลงนี้ไปก็เหมือนกับแบบว่า เราถ่ายทอดความรักที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีต่อทุกๆคนด้วยเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากๆครับ
อืม
ค่ะลิศ
ครับก็ดีใจมากฮะเพราะว่า ชีวิตนี้ก็ไม่คิดว่าจะได้มาร้องเพลงพระราชนิพนธ์ฮะเพราะว่าดูจาก ลักษณะเพลงที่ร้องแล้วแบบ <laughs> ไม่ค่อยมาทางนี้เท่าไหร่แต่ว่าแบบ
แต่ทำได้
<laughs> แต่ว่าแบบคือพอได้มีโอกาสร้องเงี้ยก็คือพยายามทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดก็คือ ก็พยายามตั้งใจอัดเสียงออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับดีใจมากไม่คิดว่าชีวิตหนึ่งจะเกิดมาได้แบบ เป็นคนที่อัดเสียงเพลงพระราชนิพนธ์ให้ทุกคนได้ฟังกันต่ออะไรเงี้ยครับก็ภูมิใจภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติที่สุดในชีวิตเลยฮะ
ครับผมก็ ครับรู้สึกภูมิใจมากครับเพราะว่าตอนที่เราเริ่มอัดเสียงเนี่ยก็รู้สึกว่าทุกคำที่เราร้องเรารู้สึกว่าเราเห็นภาพพระองค์ท่านนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเราภูมิใจที่มีพระองค์ท่านที่ทรงพระปรีชาสามารถในการแต่งเพลงได้เก่งขนาดนี้แล้วก็รู้สึกว่าไม่ใช่แค่พวกเราคนไทยทุกคนที่ได้ฟังผมคิดว่าชาวต่างชาติทุกคนที่ได้ฟังเนี่ยคงจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือพระเจ้าอยู่หัวของเราที่แบบทรงพระปรีชาสามารถทุกด้านจริงๆนะครับผมไม่ใช่แค่ ทรงช่วยเหลือคนไทยทุกคนทรงกีฬาทรงดนตรีด้วยนะครับผมก็ภูมิใจที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการดีๆแบบนี้ครับ
ค่ะแก้มก็เช่นเดียวกันกับน้องๆทุกคนเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าแก้มเชื่อว่าคนไทยทุกคนนะคะ มีความรักพระองค์ท่านและรวมไปถึงบทเพลงของพระองค์ท่านที่เราได้ฟังกันมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว แล้วเราก็ได้ถ่ายทอดกันมาได้ฟังกันมา แล้วก็พอมาเป็นพวกเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ภูมิใจและดีใจที่ต่อไปเนี่ยคือเพลงนี้ก็ยังอยู่กับเด็กรุ่นหลังต่อไป แล้วเราก็จะเป็นต้นแบบอีกทางหนึ่งที่จะให้น้องๆได้ฟังเพลงพระราชนิพนธ์ด้วยค่ะรู้สึกภูมิใจมากๆค่ะ
เราเล็กสุดอย่างนี้รู้สึกไงบ้างครับพอแบบ
น้องเล็กสุดเหรอคะ นี่เล็กสุดนี่
เล็กสุดอยู่นี่ครับ อย่าไปมองที่อย่ามองที่หน้าตาครับลองมองที่
อ๋อไม่อ๋อไม่มอง
เป็นไงบ้างต้องมาร่วมงานกับสี่โพธิ์ดำ
ครับผม
ครับก็ดีใจครับดีใจแล้วก็ภูมิใจด้วยที่ได้ร่วมกับคนเก่งๆอย่างสีโพธิ์ดำ
โอ้โหขอบคุณมากครับลิศ
<laughs> ขอบคุณเยอะไป ไม่ก็คือพวกเขาทั้งสี่คนก็คือเป็นสายร้องอยู่แล้วแล้วแบบแต่ละคนแบบร้องเพลงแบบ อือหือ
เราก็ร้องได้คุณฤทธิ์คะ
สุดยอด
เออ
คือลิศก็แบบเอ้ยเดี๋ยวเอาลิศ มาประกอบกับสีโพธิ์ดำเนี่ยมันจะดีใช่ไหม
ดีไง
มันจะไม่ทำให้เพลงมัน drop ลงใช่ไหมอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่
ไม่
แล้วก็พยายามถามเขาย้ำ
ลงตัวเลยลงตัวมาก
อะไรเงี้ยก็คือแบบสุดท้ายก็พยายาม อัดออกมาแบบเต็มที่ให้มันดีที่สุดพยายามทำให้ดีที่สุดที่เราจะทำได้ก็เค้นออกมาตั้งแต่กระบังลมออกมา สุดยอดเลยฮะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะฝากเพลงนี้เนาะจริงๆแล้วหลายๆคนน่าจะได้ฟังกันแล้วนะคะจากMV
ครับ
แล้วก็ดูทาง YouTube กันแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันรวมไปถึงภาพยนตร์ด้วยที่จะฉายวันที่
ครับ
2-7 กลับมาฉายอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีบัตรแจก 300,000 ที่นั่งทั่วประเทศด้วยนะคะ เข้าไปได้ www.kitarajniphon.com นะคะ ยังไงก็ฝากจริงๆต้องบอกต่อๆกันไปอะค่ะเพราะว่ามันเป็นโครงการที่ดีมากๆ แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคน พลาดโครงการดีๆแบบนี้ เพราะมันเป็นอะไรที่มันจะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป แล้วมันเป็นอะไรที่ประทับใจพวกเรามากๆค่ะ
ขอบอกเลยว่าหนังทุกเรื่องสนุกมากครับแล้วก็ดูไม่เบื่อเลยครับผมสามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆตั้งแต่
อืม ค่ะ
วัยเด็กเล็กๆนะครับวัยเด็กมัธยมนะครับวัยผู้ใหญ่แล้วก็วัยชราดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับสนุกทุกเรื่องจริงครับผมสี่เรื่อง
อืม ใช่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
มือลื่นมาก
ทำไม